สีขาวนะครับ เดินเป็นม้าเทียม ฝั่งสีแดงเดินเม็ด สีขาวทิ่มเบี้ยหน้าม้า ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวพัฒนาโคนนะครับ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวพัฒนาโคน ฝั่งสีแดงพัฒนาเบี้ย สีขาวกิน สีแดงกิน สีขาวทิ่มเบี้ยอีกตัวครับ ฝั่งสีแดงขึ้นม้าโยงขวา สีขาวถอยม้า ฝั่งสีแดงครับ เอาเม็ดเข้าประจำตำแหน่ง สีขาวเดินม้าขึ้นมาครับ ฝั่งสีแดงพัฒนาโคน สีขาวเดินโคนเข้ามา ฝั่งสีแดงเดินโคนไปอีก สีขาวเดินเม็ดครับ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวทำการทิ่มเบี้ยริม สีแดงขยับเรือ สีขาวยกเรือขึ้นนะครับ ฝั่งสีแดงปูสามเบี้ย สีขาวกินตัดตัวกลาง ฝั่งสีแดงครับ ใช้เม็ดกิน สีขาวจึงทิ่มเบี้ยไล่เม็ด ฝั่งสีแดงครับ เลือกที่จะเดินม้า สีขาวจึงถอยม้าไปผูกโคน ฝั่งสีแดงจึงถอยเม็ดกลับ สีขาวเดินเบี้ยริม ฝั่งสีแดงครับ ทิ่มเบี้ยถามต่อ สีขาวไม่แลกครับ ทิ่มเบี้ยไล่ม้า สีแดงจึงกินโต้ตอบ สีขาวกินไล่ม้าครับ ม้าสีแดงถอยกลับ จากนั้นสีขาวกินเบี้ยนอกเข้าเบี้ยใน ฝั่งสีแดงกินเบี้ยเช่นกัน สีขาวจึงเดินเรือครับ มาจับเม็ด ฝั่งสีแดงเอาเรือเข้าไปขวาง สีขาวจึงเดินมาตีรุก ฝั่งสีแดงใช้เรือบัง สีขาวจึงเดินเรือไปฝากไว้กับเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับเพื่อผูกเบี้ย สีขาวดันโคนขึ้นมา ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวพัฒนาม้าครับ ฝั่งสีแดงดันโคนขึ้นไป สีขาวเอาโคนมารับ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวครับผมใช้เรือกินเม็ด ฝั่งสีแดงจึงใช้เรือครับขังเรือ สีขาว ดั้มโคนลงมาครับ ไล่เรือ เรือสีแดงกินแลก สีขาวครับได้เปรียบกินเรือลำนี้แถมค่อมส่องม้า ฝั่งสีแดงเลือกเอาม้าหนีไปหนึ่งตัว สีขาวทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าสีแดงหลบมามุมกระดาน ม้าขาวครับเสริมทัพเข้ามา ม้าสีแดงครับขยายหนีออกไปก่อน ม้าขาวจึงแลกโคน สีแดงใช้โคนอีกตัวหนึ่งกิน สีขาวจึงใช้ม้ากินโคนครับ เป็นแต้มกินสอง ฝั่งสีแดงจึงใช้เรือครับ หนีไปตีรุก เม็ดสีขาวถอยกลับไปบัง ฝั่งสีแดงเดินม้าเข้าไป สีขาวขยับโคน ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวถอยโคน ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวจึงดึงเรือครับมาผูกเม็ด ฝั่งสีแดงยืดเรือจับเบี้ย สีขาวจึงฉวยโอกาสตีรุกไปหนึ่งที ฝั่งสีแดงใช้ม้าบัง สีขาวจึงถอยม้าครับจับเรือ เรือสีแดงขยับจับม้า เม็ดสีขาวครับเดินมาผูกม้า ฝั่งสีแดงใช้ขุนไล่เรือ เรือสีขาวหนีมาจับเบี้ย ม้าสีแดงจึงเดินมาไล่เรือ เรือสีขาวหนีไปจับม้าอีกตัว ม้าสีแดงจึงเดินหลบ ตานี้สีขาวกินเบี้ย สีแดงเดินม้าไล่เรือ เรือขาวครับกินเบี้ยอีกตัว สีแดงขยับขุน สีขาวพัฒนาโคนลงมาครับ ฝั่งสีแดงใช้ม้าครับผม กินแลก สีขาวใช้ม้ากินตัดม้า ฝั่งสีแดงใช้เรือครับผม จับเม็ดจับเบี้ย สีขาวจึงตีรุก ขุนขยับ สีแดงนะครับผมโดนสีขาวกินเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวเอาม้าบัง สีแดงเอาขุนบุกเข้าไป สีขาวเอาขุนมารับ สีแดงเอาเรือไปกด สีขาวครับจึงเดินม้ามาล็อกขุน ขุนสีแดงถอยหลบออกมา สีขาวเอาขุนบีบตาม ฝั่งสีแดงครับเอาม้ากินเบี้ย สีขาวจึงเอาม้ากินรุก เป็นการรุกจน